วันนี้เตรียมส่งพรุ่งนี้ เก้า ใบครับ วันนี้ส่งไป สี่ ใบ พรุ่งนี้ส่ง เก้า ใบครับ เบิดแฮงเลยเมื่อย ตีสองกว่าแล้วครับจะตีสามแล้วครับตี คันเมตรแปดสิบ คันเมตร คันเมตรแปดสิบ คันเมตรเจ็ดสิบ เมตรเจ็ดสิบ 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 เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบ เมตรสี่สิบ แล้วก็ไอตัวเล็กนี่เมตรยี่สิบครับ คันเมตรยี่สิบตัวน้อย แล้วก็เตรียมขึ้นคันพรุ่งนี้ สี่ใบครับ โอ้ยเมื่อยเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆฮอดตีสองกว่า สนูสูตรหัวโล้นครับ มันต้องใจเย็นๆครับ มันจั่งสิออกมาดี คันใจร้อนหลายผมสิลนเลย ผมต้องใจเย็นๆเฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆเบิดมื้อเบิดวันครับ คันแม่นมีผู้ใดมาเร่งมาฟ้าวนำนี่โอ้ย ใจผมอยากโอนเงินคืนพู้นครับ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธินะครับ คันว่ารับปากสิเฮ็ดให้ก็คือเฮ็ดให้ครับ นี่ก็สิส่งให้มื้ออื่นครับ เก้าคันนะครับผม ของไผแหน่ก็เดี๋ยวสิทักบอกเด้อครับเด้อ ทำเป็นประกับไม้สักนะครับ เบา โอเคครับ ไปหลับไปนอนครับ มื้ออื่นตื่นแต่เช้าอีก ลุยต่อครับ ฝากติดตามสนูสูตรหัวโล้นแหน่เด้อครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ